ในที่สุดก็มาแล้วนะฮะ map วันพีชถูกลิขสิทธิ์ใน Roblox คราวนี้นะฮะ Blox Fruits ต้องมีหนาวกันบ้างแหละครับ กิจกรรมจากทาง Netflix นะฮะ จับมือกับทาง Roblox นะครับ จัดอีเวนต์โปรโมทหนังใหม่ๆ แล้วก็แจกไอเทม UGC ฟรีให้กับน้องๆที่เล่น Roblox ในครั้งนี้ด้วยนะครับ Netflix นะฮะ เอา 2 เรื่องดังนะครับ อย่าง Stranger Things นะฮะ แล้วก็ One Piece ภาคคนแสดงนั่นเองนะครับ มาทำอีเวนต์นะฮะผมพูดถึงตัว map One Piece ถูกลิขสิทธิ์กันหน่อยดีกว่านะฮะ ตัวเกมเนี่ย เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ จะเจอกับเรือ Going Merry เวอร์ชันคนแสดงที่หน้าตานั้น <laughs> กูเพลียตั้งแต่ภาคคนแสดงแล้ว และเงื่อนไขการรับไอเทมฟรีนะครับ ก็คือน้องๆเนี่ยต้องเล่นอีเวนต์นี้นะฮะให้ถึงเลเวล 30 นั่นเองนะครับ ถึงจะสามารถรับไอเทมฟรีธงโจรสลัดที่มีสัญลักษณ์ของกลุ่มลูฟี่หมวกฟางแบบถูกลิขสิทธิ์นั่นเอง เข้าประตูไปนะฮะเพื่อที่จะไปเล่นอีเวนต์นี้กันเลย เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ สามารถเลือกตัวละครได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นซันจิโซโลลูฟี่นามิและก็อูซบนะฮะแต่ละตัวละครเนี่ยมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นซันจิเนี่ยก็ใช้กระทะทุบหัวคนได้นะฮะ โซโลเนี่ยก็จะใช้ 3 ดาบได้นะครับ ลูฟี่ก็ใช้ผลโกมูได้นะฮะ เริ่มเล่นตัวไหนนะครับ ผมแนะนำให้เล่นตัวนั้นยาวๆไปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นตัวนั้นเนี่ยไปถึงเลเวล 30 เลยนั่นเอง gameplay นะครับ น่าเบื่อมาก อย่างกับกูเล่นเกม Y8 ยังไงอย่างนั้นเลย โดยที่เราจะเข้าไปยังสถานที่ต่างๆนะครับที่อยู่ในเรื่องวันพีซภาคคนแสดงนั่นเองนะฮะ อย่างเช่นด่านแรกก็เป็นฐานทัพของมอร์แกนแขนเหล็กนั่นเองนะฮะที่ลูฟี่กับเราไปช่วยโซโลนะฮะโดยเกมนะครับจะปล่อยทหารเรือออกมาเป็น wave ๆนะฮะให้เราโจมตีนะครับยิ่งเราโจมตีนะครับเราก็จะยิ่ง up level มากขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ปลดล็อกความสามารถใหม่ๆนะครับมี skill ใหม่ๆนะครับปาดหนองออนไลน์นุ่งนิ่งนุ่งเน่งนะครับแต่ไม่ก็กากเหมือนเดิมและมีไอเทมนะฮะที่สามารถ buff ให้ตัวเราได้นะครับอย่างเช่นนะฮะ buff วิ่งเร็วนะครับ buff เลือดนะครับ buff ตีแรง buff เกราะเป็นต้นนั่นเองและทุกๆ5 wave นะฮะเราจะได้เจอกับบอสนะครับจากด่านนั้นๆนั่นเองนะฮะโดยบอสนะครับก็จะมี skill ultimate ของตัวเองด้วยนะฮะเรียกระเบิดลงมาใส่หัวกูตายโหงเลย gameplay ก็จะวน loop ประมาณนี้นะครับนะเรื่อยๆจนกว่ามึงจะตุยนะครับกูบอกได้คำเดียวว่าน่าเบื่อชิบหาย แต่แน่นอนนะครับก็ไม่ได้มีแค่ด่านเดียวนะฮะถ้าหากว่าเรามีค่าหัวเกิน 2,500 นะครับเราสามารถไปด่านต่อไปได้นะก็คือด่านของบาร์กี้นั่นเองนะฮะซึ่งความยากก็จะทวีคูณไปเรื่อยๆนะครับแต่ตัวกูที่ up level มานั้นก็กากเหมือนเดิม แล้วก็มีอีกด่านหนึ่งที่ค่าหัว 5,000 นะครับถึงจะสามารถเล่นได้นั่นเองซึ่งผมก็เลเวลไม่ถึงหรอกถ้าน้องเล่นนะฮะจนตัวละครนั้นเลเวล 30 ก็สามารถมารับธงโจรสลัดนะครับของลูฟี่หมวกฟางได้นั่นเองนะฮะมีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 20,000 ชิ้นเท่านั้นเองปัจจุบันนะครับมีคนรับธงนี้ไปแล้ว 4,000 คนนะฮะหรือว่า 4,000 ชิ้นนั่นเองใครสนใจก็อยากได้ธงแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับวันพีชตึงๆนะครับไปเล่นใน map BF ก็เชิญได้เลย ส่วนใครอยากแต่งตัวเป็นอนิเมะนะครับหรืออยากแต่งตัวเป็นลูฟี่ map Anime Design ได้เลยฮะตัวละครมากกว่า1,000ตัวนะครับนะสามารถทดลองใส่ดูก่อนได้ฟรี หรืออยากแต่งตัวเป็นวันพีชหรือว่าลูฟี่เนี่ยนะฮะสามารถกดซื้อภายใน map ได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งหาของเองเพราะ map เราหาของไว้ให้คุณแล้วส่วนหลายคนถามว่าเฮ้ยแล้ว Netflix เนี่ยเล็งที่จะแบน map ไหนไหมเหมือนที่เกมแฟมเนี่ยมันทำกับ Anime Adventure อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาอยากเล่นแบบไหนหรือเปล่าเขาจะเล่น Blox Fruits ไหมหรือเขาจะเล่นไอ้คิงเลกาซงเลกาซี่หรือเปล่าเราจะตามชมกันละกันนะฮะตอนนี้ไปเอาของฟรีกันก่อน รีบเลย